สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ถ้าเรามีมะนาวเยอะๆ เราไม่รู้จะเก็บมะนาวไว้ไหน บางทีเราแช่ตู้เย็น หรือเราวางไว้ที่โต๊ะ มะนาวเราก็เหี่ยว มะนาวเราก็เฉาใช่ไหมครับ เราสามารถให้มะนาวเราอยู่ได้เป็นเดือน โดยมะนาวเราไม่เหี่ยว เราจะหยิบมาใช้งาน มะนาวเราก็ยังสดเหมือนเดิม อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี กระดาษเช็ดชู่ ยางวง เราก็เอากระดาษทิชชู่เรา ดึงออกมาเลยนะครับ พอเราดึงมาได้แบบนี้แล้ว เราก็เอามะนาวเราใส่เข้าไปที่กระดาษทิชชู่เราแบบนี้ เราก็ห่อมะนาวเราเลย เอายางวงรัดเลย เราก็ทำแบบนี้ทุกลูกนะครับ พอเรารัดได้แบบนี้แล้ว เราก็เอามาใส่ พอเราใส่ได้แบบนี้ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นเลยครับ เราก็เอามาแช่ที่ตู้เย็นเราเลยครับ ถ้าเราใช้วิธีนี้ เราจะถนอมมะนาว มะนาวเราจะอยู่กับเราได้เป็นเดือน โดยมะนาวเราไม่เหี่ยว เราก็แช่ไปที่ตู้เย็นเราเลย ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ